สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับหญิงค่ะ
เหนือผม
วันนี้นะคะ ทีมงาน Harley Davidson of Bangkok Power Station นะคะ ก็ได้อยู่ในงานอะไรคะคุณเหนือ
มอเตอร์โชว์ครับผม
ค่ะที่เมืองทองธานีนะคะ วันนี้นะคะเรามีไฮไลท์นะคะ ที่ในงานนี้ก็คือการเปิดตัวรถตัวใหม่ก็คือรุ่น
Low Rider เอส ที โอ้โห
เราก็จะได้เห็นกันครั้งนี้นะคะ ยังไงอย่ารอช้ารีบไปชมกันพร้อมกันเลยค่ะบาย
อ่ะมาดูกันครับกับ Low Rider เอส ที ตัวใหม่นะฮะที่มีการออกแบบที่แบบเหนือชั้นมากๆเลยก็คืออันนี้ไฮไลท์ของเขาคือมีเขาเรียกว่าหน้ากาก
ค่ะ
อันขนาดเขาเรียกว่าไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเออ
กลางๆอ่าแล้วก็ ขนาดรถที่แบบไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กก็คือสามารถขี่ในเมืองได้ไป
ค่ะ
touring ได้ซื้อกับข้าวไปฝากแม่บ้านได้
เพราะว่ามันมีกระเป๋า
ถูกต้องฮะแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูค่อนข้างแบบทันสมัย
นะคะ อืม
นะฮะ
หล่อมาก ๆ เลยคุณเหนือนะคะสำหรับรุ่นนี้เรามาด้วยกันทั้งหมดถึงกี่สีคุณเหนือ
ผม มีสองสีครับก็มีสี
ค่ะ
Vivid Black ครับแล้วก็สี
แล้วก็
Gunship Grey ครับผม
กะคล้าย ๆ ของตัวสีนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลัง
อ่าใช้ของ Street Glide เนี่ยฮะก็คือสีจะบอกว่า
จ้ะ
Gunship Grey เนี่ยคือสีจริงๆสีชื่อสีเขาดีนะก็คือสีที่ใช้ทาเรือรบครับ
อืม
อืมนั่นแหละคือสี Gunship Grey
อืม
อ่า
ค่ะ
กับราคารถนะครับคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับผมนี่ครับ Low Rider
อ่า ซึ่งนะคะคันนี้นะคะก็จะมีนะคะที่โชว์รูมของเราด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็ถ้าเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปสามารถที่จะเข้ามาดูที่โชว์รูมเราได้ด้วยนะ
ใช
ถ้าเกิด่ว่าใครไม่สะดวกที่จะมาที่งานเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกข้างๆทั้งสองคันนะคะ
ไปดูที่นี่เลยคืออ่าจะเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของสาย เอส ที ก็ว่าได้ก็คือเครื่องยนต์ใหญ่
ค่ะ
หนึ่งร้อย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด cubic inch แล้วก็หน้าตาที่ออกแบบใหม่ก็คือพี่ใหญ่เลย ออกแบบให้ดูซิ่งเหมือนน้อง ก็คือมีเปลี่ยนสีล้อฮะ
อ่าฮะ
เครื่องยนต์ใหญ่
ค่ะ ชุดลำโพง
ชุดลำโพงล้อฝาฟอสเกตนะครับผมแล้วก็ กระเป๋าสั้น
แล้วก็เบาะ
อ่า เบาะแบบ solo seat ฮะโอ้โห
อ๋อหอหล่อเรานะคะไม่แพ้กับคันนี้เลยแล้วก็ด้านนู้นไปดูอีกคันหนึ่ง แล้วก็เรามาอยู่กับ Touring อีกรุ่นหนึ่งนะคะ Street Glide เอส ที กับเครื่องยนต์ใหม่หนึ่งหนึ่งเจ็ดจ้า
โหกับสีใหม่นะครับ Gunship Grey นั่นคือสีของเรือรบ
อือหือเห็นแล้วเนี่ยคุณสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง สีนี้ต้องมานะต้องมี
ดูมีพลังนะฮะ
ใช่แล้วจ้ะฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับตัว Road Glide ที่คุณเหนือบอกเมื่อกี้เลยนะคะเราแตกต่างกันแค่ตัวของหน้ากาก
ถูกต้องครับ ใช่ Blackwing กับ Sharknose นั่นแหละฮะอ่า
อ่า นะชอบคันไหนก็มาลองเลือกชมเลือกดูได้เลยนะ
ลองมานั่งลองมาสัมผัสดูฮะราคาต่างกันนิดหน่อย
ใช่เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะไป
อ่า ฟู
แต่แจ๋วมากๆเลยนะคะเป็นโมเดลใช
น้องเล็กแต่ไม่เล็กสุดครับก็คือ
่
คือโมเดลใหม่ก็คือ Sportster S กับเครื่องยนต์เขาว่าแรงมากนะฮะ Revolution Max
Evolution อ่า
อ๋อพันสองร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ซีซีเลยนะ
จ้ะ
ผมลองแล้วแรงจริง แรงโหขี่ดีนั่งสบายไม่ไหลกระชับมีโหมดการขับขี่โหมดสปอร์ตโหมด
แดง นะ
road โหมด rain แม่งคือรถสปอร์ตดีนี่เองครับ
สองพันยี่สิบสองนะคะกับสีใหม่ที่มีชื่อว่า
Mineral Green
สุดหล่ออีกคันหนึ่งนะคะที่เป็นของแรนะคะที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะก็คือ สี่สิบแป
หล่อตลอดกาลจริงครับกับคันนี้นะฮะ
ด
โอ้โหก็สี Reef Blue นะฮะสวย สีสันสดใสเงางามกิบกิบ
ถ้าคุณนะคะไม่อยากขับรถเหมือนใครแนะนำสีนี้เลยนะคะ
นะ ผมว่าผมชอบนะ คุณชอบไหม
ชอบสิ
ชอบมากไหมชอบมากนะฮะรถหรือผมฮะ
ชอบมาก
อันนี้เรียกว่า สุดตีนเหยียดครับผม
แต่นี่คือนี่แอบถอยนะ
<laughs>
แอบถอย <laughs> อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะคะขาก็จะแบบนี่นิดนึง
ครับ ปัญหาการเหยียบพักเท้าอ่ะไม่เท่าไหร่แต่เวลาเตะขาตั้งอ่ะยากอ่ะคุณเตะขาตั้งลงเลย อ๋อไม่ไม่ได้นะเวลาเกี่ยวอ่ะเกี่ยวแบบเอาขึ้นอ่ะ มันได้แหละ
เออเออ จริงๆเราขายาว ร้อยแปดสิบ ไปตัดมานะคะ
ยาวไปนะ มาพบกับรถในตำนานของเราอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเด็กอ้วนคนไทยเรียกเด็กอ้วน
อ่า
ฝรั่งเรียก Fat Boy
แฟตบอย
ญี่ปุ่นเรียกอะไรคุณรู้ไหม
อะไรคะ
Fat Boy
ปีนี้มีอะไรแตกต่างจากปีที่แล้วบ้างคุณเหนือที่ฉันเห็นเลยโลโก้
โลโก้เปลี่ยนครับฝาถังน้ำมันเหลือข้างเดียวนะเดิมจะมีสองข้างครับกับล้อใหม่
ใช่ อ่า
ล้อเป็นแบบรู
เอกลักษณ์ของเขาที่เป็นล้อตันหายไปแล้วนะสำหรับปีนี้
เขาจะมี รูแล้วก็ เครื่องยนต์เป็นสีโครเมียมครับคือ
อืม
ปีเก่าอาจจะไม่โครเมียมครับ
อือหือ
โครเมียมสวยงาม
ค่ะสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น Softail แต่เป็นเหมือนเราได้ touring ไปด้วยในตัว
ใช่จากอีกหนึ่งตำนานของรถรุ่นนี้ก็คือหน้าตาเหมือนเดิมมาตั้งแต่ยุคปีห้ากว่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนดิฉันแอบเห็นมันไม่เหมือนว่าปีนี้สองพันยี่สิบสองไม่เหมือน
เปลี่ยนล้อ
อ่า
เป็นล้อแม็กลายกล้วยแบบกลมๆสวย
ใช
แล้วก็ฝาถังเห่มือนเดิมครับเหลือข้างเดียวเปลี่ยนโลโก้ใหม่
อือหือ อืม
อืม
นะคะก็คือยังคงนะคะให้เอกลักษณ์ของเรื่องของการชิวใหญ่แล้วก็กระเป๋า
มี cruise control ด้วยฮะเพราะว่าเป็นรถ จริงๆแล้วเขาคือ Softail แต่เขาถูกดันขึ้นไปให้เป็น touring แล้ว
อืม
เป็น Grand American Touring ไปแล้วฮะ
เพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดการเดินทางเนี่ยเขา support เรื่องของอุปกรณ์ในการเดินทางมาพร้อมนะอย่างที่เห็นเลยนะไฟหน้า
ไฟหน้าสามดวง
สามดวงชิล
ชิล
handlebar ที่
แทนนั่งสบายครับ
นั่งสบายแล้วก็กระเป๋าด้านหลัง
ถูกต้องครับ
Adventure Touring เราก็มานะคะสำหรับปีนี้นะคะก็คือ Pan America นะ และสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเวอร์ชั่นของเป็นตัวแต่งแล้วนะแต่งหรือยังคะ
แต่งใช่
แต่งแล้วค่ะ
แต่ง <laughs> ไม่เดิม
ไม่เดิมไม่เดิม
แต่งตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ ขนตรงขนตา
ไม่เดิมคันนี้ไม่เดิม
ไม่ไม่เดิม
ไม่เดิมไม่เดิม
ไม่ใช่ดิฉันพูดถึงตัวรถแพนอเมริกานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวชิลวันนี้คือเป็นชิลแต่งนะคะแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเดินทางเลยมาด้วยกับปิ๊บทั้งสามใบ
แพนอเมริกา สบาย
นะจ๊ะ
เป็นไงบ้างครับกับแพนอเมริกาเขาบอกว่ามีรถเนี่ยมีโหมดอยู่หกโหมด
ใช่ก็สามารถที่จะปรับนะคะให้ขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะตอนนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นรถ
Rain Sport Custom A Custom B Off-road A คัต
เรน
Off-road Plus โอ้เยอะ
อ๋อหอครบหมดนะคะฟลุกฟลุก
โอ้โห ทางดำก็ดี
อ่า
ทางฝุ่นก็เยี่ยม
ใช่
ผมเนี่ยรถในโหมดสปอร์ตเนี่ยผมใช้ทางฝุ่นด้วย
สำหรับ
สำหรับอะไรครับ
สำหรับเบาะเป็นยังไงบ้างสำหรับเบาะเป็นไงบ้างเบาะนั่งเรารู้สึก
คุณเป็นคนประเทศอะไรครับ
เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะ แค่นี้ค่ะ
โอเค
คือ
เลย
คืออย่างนี้ถ้าไม่เจอพวกเราถามน้องเขาได้เพราะว่าน้องเขานั่งทุกคันผมเห็นแล้ว
อ่านะคะ
นั่งทุกคัน และที่ขาดไม่ได้นะครับผมกับ สอง รุ่นใหญ่ก็คือ Street Glide Special
แล้วก็
และ Road Glide Special กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic โอ้ กระเป๋ายาว ทุกอย่างก็คือเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
สวยงามเหมือนเดิมนะ แล้วก็นิยมเหมือนเดิมด้วยฮะ
ใช่แล้วค่ะ ขายดีเหมือนเดิมด้วยนะจ๊ะทั้งสองรุ่นนี้นะคะไปราคาเริ่มต้นที่
อ่า
หนึ่งห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ส่วน Road Glide ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ
สามารถที่จะสอบถามในเรื่องของสีเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพราะว่าปีนี้นะคะสีแล้วก็มีหลากหลายให้เลือกเลยนะ
ใช่ใช่
สำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นไหนของทาง Harley Davidson นะคะวันนี้นะคะเอามาโชว์หลากหลายรุ่นเลยที่เรา present ไปกันเมื่อกี้นะคุณเหนือ
เต็มสิบผู้ที่จองในงานมีสิทธิพิเศษแน่นอน
แน่นอนค่ะทุกๆนะคะการ booking นะคะรับไปเลยนะคะ gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทหรือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่สะดวกที่มาเดินที่งานนี้นะคะสามารถที่จะไป booking ที่โชว์รูมของเราได้นะคะทั้งสองสาขาไม่ว่าจะเป็น Power Station พระรามเก้าหรือ Power Station ภูเก็ตก็ได้รับสิทธินะคะสำหรับโปรในงานมอเตอร์โชว์นี้เช่นเดียวกันนะ
ถูกต้องครับ
รีบๆตัดสินใจนะคะชอบคันไหนแล้วก็เข้ามาชมมันก่อนเข้ามาลองนั่งลองคร่อมหรือไปดูตัวจริงที่โชว์รูมกันก็ได้สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ